สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ อากาศก็ครึ้ม ฝนตกปล่อยๆพามาชมสวนครับ สำหรับเช้าวันอังคาร นี่ก็เป็น ชมสวนทุเรียน ทุเรียนเล็กพี่น้องสองปีกว่าๆ ก็ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้องตายแน่ซ่อมแน่ ลงมือทำคือคำตอบ เป็นสวนทุเรียนเล็กๆครับ ปลูก ยี่สิบสามสิบ ต้น ปลูกพอได้กิน กับเขามันจะได้กินบ่บุมันจะเป็นหมากให้บ่กับบ่ฮู อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่นครพนม ปลูกใกล้ๆกันครับ ปลูกผสมผสาน อันนี้จะต้นต้นมะค่าโมงนี่พี่น้องปลูกใกล้ๆกันกับ นี่แหละต้นทุเรียนนี่แหละ จะหกแน่ครับ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยตัดหญ้าคือให้เขาคุมดินเพราะดินอยู่นี่มันจะเป็นดินลูกรัง ถ้าบ่มีหญ้าแน่จะแห้งเร็วนะครับก็เลยคุม ปล่อยให้หญ้าคุมบ้าง แต่ก็คุมบ่หนา ต้นน้อยๆพวกนี้ก็ต้นอยู่สองปี ผสมผสานครับ พามาชม โคกหนองนา เกษตรผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ตัวนี้ก็จะเข้าสี่ปีแล้วพี่น้อง ตัวนี้เข้าสี่ปีแล้ว โอเคครับผมพามาเบิงข้างๆเลยมีกล้วย พอได้กินกล้วยก็ได้กินน้ำมะท่านครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสำหรับ ผู้กดหัวใจให้เด้อและผู้ติดตามนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ